ค่ะเดี๋ยวนุชจะพามาดู3ล้อ2ตอนแปลงเป็นกระบะได้นะคะ ตัวนี้เป็น3ล้อ2ตอนไม่มีหลังคานะคะ นี่ค่ะ C6 นะคะ ตัวนี้มาด้วยสีแดงครีม สีสันสดใสเลยนะคะ นี่ค่ะ มีตะกร้าด้านหลังด้วยนะคะ และตัวเบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับเป็นกล่องใส่ของได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันเลยนี่ค่ะ พับ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ พับแบบนี้เราก็จะเห็นเป็นที่ใส่ของได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ของ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมีเหล็กดามด้านข้างแข็งแรงเลยนะคะ นี่ค่ะ C6 สีแดงจ้า ค่ะ และตัวนี้ก็เป็น3ล้ออีก1คันนะคะ ที่เป็น 6708 นะคะไลออนนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สามารถปรับ เป็นที่นั่งได้นะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมานะคะ แล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะคะ นั่งค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ปิดประตูได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก้าวขึ้นได้อย่างสบาย เพราะว่ารถไม่สูงนะจ๊ะ นี่ค่ะ รถไม่สูงเลยค่ะ ตัวนี้สวยงามแข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็สามารถปรับเป็นกระบะได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ เป็น2รุ่นที่สามารถวิ่งได้นะคะ ประมาณ 40-50 โลต่อ1ชาร์จนะคะ ทั้ง2รุ่นเลยนะคะ เจ๊นุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตสวัสดีค่ะ